หลังจากนี้ก็จะเป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวแบบใหม่นะครับ ในรูปแบบใหม่ในการทำคลิปลงหน้าช่องนะครับ ก็วันนี้จัดให้แบบสายสูงด้วยเลยแล้วกันนะครับ สายสูงรู้สึกว่ามีคนเรียกร้องซะเหลือเกินนะครับ ทางในกลุ่มครอบครัวนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ แล้ววันนี้ผมหยิบสายสูงมาให้1คู่นะครับ จะให้ไปที่ศึกของเบลเยียมครับจะเป็นคลับบูธครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเกงนะครับ ก็เตะในช่วงเวลา 01:45 นนะครับ และก็เป็นทางฝั่งของคลับบูธครับเปิดเรทกำแพงมาอยู่ที่ 0.5 ช่วงตัวนะครับ ในวันนี้นะครับคลับบูธก็ผลงานก็ต่ำกว่ามาตรฐานไปประมาณนึงครับ เสมอไป 2 ชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 นะครับ 4 นัดหลังสุด ส่วนทางเกงนะครับก็ 4 นัดหลังสุดก็เสมอไปถึง 3 แล้วก็ชนะ 1 เลย ถามว่า 4 นัดหลังสุดนี้ ทรงแบบนี้ดีไหมก็ดีนะครับ เพราะว่าเขายังไร้พ่ายนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งคลับบูธอ่ะมีตัวเจ็บอยู่นะครับ ก็จะเป็นทางโจเซฟบูชิกนะครับในวันนี้แล้วก็จะเสียผู้เล่นตัวหลักไปบ้างนะครับ ในวันนี้ผมจึงมองว่าวันนี้สภาพความพร้อมของทีมของคลับบูธก็ไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ ส่วนทางของเกงก็จะหมดสิทธิ์การใช้ของมาร์คแมคเคนซี่นะครับแค่รายเดียวนะครับ แค่รายเดียวนะ ถือเป็นเรื่องได้เปรียบจากทางฝั่งของทีมเยือนอยู่นะครับในวันนี้ แล้ววันนี้นะครับก็ทัศนะก็มองว่า ทางฝั่งของคลับบูธกับเกงเนี่ย เขาเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะยิงกันได้อยู่แล้วครับ ทางฝั่งของคลับบูธก็ยิงได้อยู่แล้ว ทางฝั่งของขับ เกงก็ยิงได้เช่นเดียวกันนะครับ ในวันนี้เรทเปิดสูงมาอยู่ที่ 2.75 ผมมองว่าทาง2ฝั่งเนี้ยยิงกันได้แบบรัวๆแน่นอนครับ 3 เม็ดต้องมีนะครับ ในวันนี้จึงให้มองไปที่มุมสูงนะครับ ไปที่มุมสูงได้เลยนะครับ คู่นี้ 2.75 ผมว่าผ่านได้แน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ก็กดเข้าไปที่หน้าช่องเลยครับ จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์ แล้ววันนี้ผม Benzbaball ก็ฝากบอลสูงไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ